ด้วยระบบป้องกัน น้ำท่วมที่เรามีอยู่เนี่ยเรามั่นใจว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเราจะไม่ท่วมจะน้ำไม่ท่วมนะฮะจะสามารถเปิดให้บริการได้ ตลอดช่วงที่มีปัญหานี้นะครับแล้วก็แม้ว่าข้างนอกน้ำจะท่วม เราก็ยังสามารถที่จะให้บริการได้เส้นทางต่างๆที่ยังเข้าเราดูแลนะฮะให้สามารถที่ให้บริการได้ตลอดเวลา
นี่คือคำยืนยันจากเรืออากาศโทณรงค์ชัยถนัดช่างแสง รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาน้ำท่วม ที่กำลังคืบคลานมาใกล้สนามบินสุวรรณภูมิอย่างช้าๆ พื้นที่โครงการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เป็นพื้นที่ราบลุ่ม พื้นดินมีระดับเฉลี่ยใกล้เคียงกับระดับน้ำทะเลปานกลางตั้งอยู่ในแนวน้ำหลาก ซึ่งเป็นทางระบายน้ำทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ซึ่งจำเป็นต้องมีระบบป้องกันน้ำท่วมที่ดี ทั้งระบบป้องกันน้ำท่วมที่เกิดจากน้ำหลาก และระบบระบายน้ำฝน ซึ่งตกในบริเวณท่าอากาศยานไม่ให้เข้าไปท่วมขังในบริเวณพื้นที่ภายใน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เชื่อมั่นในศักยภาพของระบบป้องกันน้ำท่วมของสนามบิน ที่มีเขื่อนสูง 3 เมตร 50 เซนติเมตรซึ่งเขื่อนดังกล่าวได้ก่อสร้างตั้งแต่ปี 2538 และแล้วเสร็จในปี 2543 ทำให้ดินมีความแข็งแรง สามารถป้องกันน้ำได้เป็นอย่างดี
ก่อนที่เราจะสร้างสนามบินเนี่ยเนื่องจากว่าที่นี่มันเป็นที่ต่ำคนออกแบบสนามบินเขาก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมไว้ ก่อนที่จะสร้างสนามบิน ก็คือเราสร้างเขื่อนไว้ตั้งแต่ปี 2543 ก็ประมาณ 10 ปีที่แล้ว
นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากกรมทางหลวง ให้มีการเจาะทดลองความแข็งแรงดินของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งพบว่ามีมาตรฐานสามารถป้องกันน้ำจากภายนอกได้ ส่วนการบริหารจัดการน้ำภายในท่าอากาศยาน มีคลองระบายน้ำทั่วพื้นที่ เพื่อระบายน้ำลงสู่อ่างเก็บน้ำ ซึ่งสามารถรองรับได้ถึง 10 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งขณะนี้มีปริมาณน้ำเพียง 1 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนทางด้านทิศใต้มีสถานีสูบน้ำถึง 2 สถานี อย่างไรก็ตาม ขอแนะนำประชาชนที่จะมาใช้บริการของสนามบินสุวรรณภูมิ ให้เดินทางมาโดยรถบริการสาธารณะ เช่น แท็กซี่ แอร์พอร์ตลิงก์ แทนการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว เนื่องจากพื้นที่จอดรถตอนนี้เหลือน้อย และไม่เพียงพอต่อความต้องการ เพราะมีประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม นำรถมาจอดทิ้งไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นจำนวนมากอาทรพุกสุขถ่ายภาพ ปรารถนาฉายประเสริฐรายงาน